ชมพู่อารยาเผยภาพความน่ารักน้องเกลส่งยิ้มหวานให้กล้องรัวๆเรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของสาวชมพู่อารยาที่มักจะออกมาอวดภาพความน่ารักของลูกๆทั้งสามคนน้องสายฟ้าน้องพายุและลูกสาวคนเล็กน้องเกลให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอดล่าสุดชมพู่ได้ออกมาเผยความน่ารักของลูกๆในวันหยุดอยู่บ้านกำลังนั่งเล่นด้วยกัน งานนี้เต้าเกลคนสวยยังมาขอร่วมแจมกับพี่ๆด้วยแถมสาวน้อยยังส่งยิ้มหวานๆให้กล้องให้คุณแม่ได้แชะภาพไปอีกหนึ่งกลุ่มมีพี่ๆคอยเล่นเป็นเพื่อนให้กับน้องสาวแบบนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาชมความน่ารักของเด็กๆบ้านนี้กันเพียบยิ่งโตน้องเกลก็ยิ่งฉายแววความน่ารักขึ้นทุกวันทำเอาพี่ๆแฟนคลับหนีไปไหนไม่รอดซะแล้วน่ารักไม่ไหวเกลแบ๊วสุดๆเอ็นดูจริงๆ